ดวงชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำเตือนเฉพาะราศี ฟังให้ชัดนะคุณ วันนี้อีโก้ที่ชอบเรียกร้องคำชื่นชม จะชนกับจังหวะที่ต้องรอผล ถ้าคุณยังตอบโต้อย่างร้อนแรง เพราะไม่ได้รับการยอมรับ จะเสียความน่าเชื่อถือ และทำให้แผนระยะยาวติดขัดได้ เรื่องงาน วันนี้งานต้องการให้คุณคุมจังหวะมากกว่าจะโชว์พลังปีกเดียว คำพูดเร็วหรือการตัดสินใจจากอารมณ์ จะทำให้การปิดงานสั่นคลอน ใช้ความชัดเจนของคุณในการรับผิดชอบงานที่ต้องการระบบ อย่ารีบปิดสัญญาใหญ่โดยยังไม่เช็คข้อเท็จจริง ในส่วนการเงิน คุณมีแนวโน้มจะใช้จ่ายเพราะภาพลักษณ์หรือให้คนประทับใจ แต่วันนี้เลขพลังบอกให้อยู่ในจังหวะ ถ้าคุณปล่อยให้ความภูมิใจกำกับบัตรเครดิต จะมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาช้าๆ เลือกคุมการจ่ายและเลื่อนการซื้อของใหญ่ไปก่อน ส่วนของความสัมพันธ์ ถ้าคุณต้องการการยอมรับ อย่าพยายามยืนยันตัวตนด้วยการขึ้นเสียงหรือด่วนตัดสินคนอื่น พูดช้าลง ฟังมากขึ้นแล้วค่อยตอบกลับ เพราะคำพูดเร็ววันนี้อาจกลายเป็นรอยร้าวที่ตามแก้ยาก เสริมด้วยเครื่องประดับ เลือกลูกปัดสีน้ำเงินเข้มหรือหินลาพิสลาซูลีในรูปแบบแหวนสีเงิน เพราะจะช่วยลดความหุนหันของคุณ ให้คุณมองสถานการณ์เป็นระบบมากขึ้น วางใจตัวเองโดยไม่ต้องประกาศใหญ่ ชิ้นนี้จะค่อยๆ ลดพลังอังคารที่กดดันให้รีบลงมือ และเปิดช่องให้พุธช่วยให้การสื่อสารชัดขึ้น ขณะเดียวกันก็ทำให้เสาร์ช่วยยึดการตัดสินใจไปในกรอบ เลขพลังของวันนี้ เลข เจ็ด ของวันนี้หมายความว่าคุณต้องคุมจังหวะ ไม่ใช่รีบปิดหรือเสี่ยงตัดสินใจใหญ่ ให้เวลาตรวจทานข้อมูลก่อนลงมืออย่างจริงจัง หนึ่งสิ่งที่ควรทำคือเลื่อนการตัดสินใจสำคัญออกไป จนกว่าจะได้คำตอบชัดเจน ดาวจรวันนี้ ดาวเสาร์เข้ามาเรียกร้องความรับผิดชอบ จึงต้องเป็นระเบียบและคิดไกล ดาวพุธช่วยให้คำพูดของคุณคล่องและแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าใช้เร็วเกินไปอาจเกิดความเข้าใจผิด ดาวอังคารผลักให้ลงมือและโต้แย้งได้ง่าย ดังนั้นคุณต้องเซตจังหวะพูดและทำให้ชัด ประโยคปิดให้กำลังใจ ถ้าคุณระวังอีโก้และคุมจังหวะได้ ผมเชื่อว่าวันนี้คุณจะผ่านบททดสอบและได้ผลที่มั่นคง